ตอนนี้นะคะกำลังตีพื้นที่เพื่อทำสระ ลูกที่หนึ่งนะคะ
ของเกษตรกรไทย
นี่ค่ะ ตอนนี้กำลังวางอีกบ่อหนึ่งนะคะ อันนี้คือบ่อที่หนึ่งนะคะ วันนี้นะคะได้ลงพื้นที่ ตำบลหนองเทาใหญ่นะคะ เพื่อ เยี่ยมชมติดตามนะคะ ผลการดำเนินงานของ แปลงแม่ระนองปาปะนะคะ ในบ้านนาเชือกหมู่3นะคะตำบลหนองเทาใหญ่ อำเภอปลาปากจังหวัดนครพนมนะคะ ปริมาณพื้นที่แปลง3ไร่นะคะ
โคกหนองนาโม
แบบมาตรฐาน1:2ขนดินไปทำพื้นที่โคกนะคะ อันนี้จะเป็น พื้นที่บริเวณโคกนะคะ โอ้ ขุดได้ตามมาตรฐานแบบสุดยอดเลยนะคะ สวยงามมาก ก็จะมีทาง น้องวันนะคะ น้องวันกับพี่ปัญญาใจร้ายนะคะ เป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลหนองเทาใหญ่ และอดีตเคยเป็นนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบของอำเภอปลาปากค่ะ มีความสามารถและเก่งสุดยอดค่ะ นี่ค่ะ รถแมคโครกำลังปรับเกลี่ยดินนะคะกำลังปรับเกลี่ยดินให้ สม่ำเสมอ ให้มีความสวยงาม สวยงามมากค่ะ อันนี้จะเป็นบ่อที่หนึ่งนะคะ เป็นบ่อขนาดเล็ก
ทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิต
อันนี้จะเป็นหลุมขนมโคกนะคะ หลุมขนมโคก อันนี้จะเป็น บ่อที่สองนะคะ บ่อที่สอง สวยงามมากจริงๆค่ะ นี่จะเป็นคลองไส้ไก่นะคะ โดยมีการวางท่อค่ะ สวยงามจริงๆเนี่ย
โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิต ความยากจนทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล